สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาเช่นเคยนะคะ กับตุ๊กตารถมือสอง วันนี้จะพามาชมรถเก๋งนะคะ Toyota Altis เครื่อง 1.8 GR Sport Gear Auto คันนี้จะได้เป็นปี 2020 สีขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภายใน ภายในจะเป็นสีดำกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำนะคะ ตัดขอบลวดลายด้วยสีแดงดูสปอร์ตด้วยตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ และปุ่ม Engine Start นะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวรถได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำรับประกันหลังการขายนะคะ ถ้าท่านใดสนใจซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ติดต่อตุ๊กตาเข้ามาได้ที่ 0812887488 นะคะ รถสวยๆอยู่ไม่นานรีบจองเข้ามาเลยค่ะ